หนังสือ Quiet: The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking ได้พูดถึงคนเก็บตัวหรือคน introvert หลายคนคงคิดว่าคนพวกนี้ขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก ไม่เก่งเข้าสังคมหรือไม่เหมาะจะเป็นผู้นำ แต่จริง ๆ แล้ว introvert ไม่ได้แปลว่าไม่เก่งหรือขี้อายเสมอไปหรอกนะ หนังสือ Quiet เล่มนี้ของซูซานเคนเล่าให้เราฟังว่า ในโลกยุคใหม่ที่เสียงดังมาก คนที่พูดเก่ง เข้าสังคมเก่ง มักได้รับความสนใจมากกว่า แต่ในความเป็นจริง คน introvert มีพลังเงียบที่สำคัญกับโลกนี้เหมือนกัน ซูซานอธิบายว่า introvert ไม่ได้หมายถึงคนเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร แต่คือคนที่ชอบใช้พลังกับตัวเอง ชอบคิดวิเคราะห์ลึกๆ รู้จักฟังมากกว่าพูด และมักจะคิดก่อนจะพูดหรือทำอะไรเสมอ ต่างจาก extrovert ที่ได้พลังจากการอยู่กับผู้คนและพูดคุยตลอดเวลา ในเล่มนี้ซูซานเล่าให้เราฟังว่า โลกของเรามักจะอวยคนที่กล้าแสดงออกแบบ extrovert culture เช่นในโรงเรียนก็จะชมเด็กที่กล้าตอบ ครูให้คะแนนกับคนที่พูดมากกว่าคนที่คิดเงียบๆ ในที่ทำงานก็เน้นการทำงานเป็นกลุ่ม ประชุมบ่อยๆ จนบางทีคนเงียบๆ หรือ introvert รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนหรือไม่มีค่าขึ้นมา แต่ความจริงคน introvert หลายคนคือตัวเปลี่ยนโลกมาแล้ว เช่นอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บิล เกตส์ J.K. Rowling คนเหล่านี้เป็น introvert ที่คิดอะไรลึกๆ ชอบทำงานคนเดียว และใช้พลังของตัวเองสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้โลก ซูซานยังบอกว่าคน introvert มีข้อดีเยอะ เช่น เป็นผู้ฟังที่ดี ช่างสังเกต มีความคิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ไม่วู่วาม และมักสร้างผลงานดีๆ ได้เวลาทำงานลำพัง เธอไม่ได้บอกว่า introvert ดีกว่า extrovert นะ แต่ชวนให้โลกนี้เห็นคุณค่าของความแตกต่าง และสนับสนุนให้แต่ละคนเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ไม่ต้องฝืนเป็นในสิ่งที่สังคมต้องการเสมอไป ข้อคิดสำคัญจากหนังสือ คนเงียบไม่ได้ไร้ตัวตน คนเงียบอาจมีไอเดียที่สุดยอดกว่าที่คิด อย่าไปตัดสินใครจากแค่บุคลิกภายนอก ทุกองค์กรควรเปิดโอกาสให้ทั้ง introvert และ extrovert ได้แสดงศักยภาพในแบบของตัวเอง introvert ไม่จำเป็นต้องฝืนเป็น extrovert เพื่อจะประสบความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้จะทำให้เรามองตัวเองและคนรอบข้างใหม่ ให้เกียรติความเงียบ และเห็นคุณค่าของพลังเงียบที่เปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน สำหรับใครที่สนใจอ่าน และเก็บสะสมหนังสือดีๆไว้บนชั้นหนังสือที่บ้าน สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ